ใครใครเอาละ
Come on
ดูหน้าดูหน้าเพิ่งตื่นอีกแล้วยูไปปลุกมันอีกแล้ว
ง่วง ว่า ถ้าว่าอะไรเงียบไง
ดูหน้าน้องเพิ่งตื่นอีกแล้วเอื้อชนกล้องชนกล้อง
มานี่มา โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูจะพาไปดูแมวดีกว่า แมวหนูเป็นแมวจรเนี่ยแหละค่ะทุกคนเขาหลงมาแล้วก็ หนูก็เลี้ยงไว้ แล้วก็ทีนี้เขาก็มีลูก แล้วก็ล่าสุดมีหลงมาอีกหนึ่งตัวชื่อมาลี หลงอยู่มาได้สี่เดือนใช่ไหมคะเห็นพี่ๆนับให้หนู ก่อนเขามาเขาน่าจะอายุประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนเองค่ะ ซ่ามากเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะคะ เดี๋ยวหนูพาไปดูวันนี้ร้อนมากค่ะ แต่ว่าเนี่ยรอบรอบบ้านหนูมันต้นไม้เยอะใช่ไหมคะมันก็จะร่มๆหน่อย แต่วันนี้อาจจะดูโล่งนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานมีคนมาตัดต้นไม้กับตัดหญ้า นี่ เดี๋ยวหนูตามหาแมวก่อนนะคะมาลี มาลี ไปไหนนะ ไม่อยู่อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ
ไม่เอาขนมนี่
ไม่เอาไม่เอาเอาเขย่าขนมเรียกเขาบ่อยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะ
มาลี
กิน ไม่เป็นเวลามาลี เขาช่วยอยู่ตามใต้รถนะน้องอาจจะร้อนบิ๊กจับก่อนเขาไปตามหามาลีให้
ร้อนไม่ต้องไปเรียกเขย่าเอา
เนี่ยก็ใช่ตรงนี้แหละมาลี ตอนนี้ก็นอนตามพื้นดิน
เดินบ่อยรองช้ำเริ่มปวดถ้ารองช้ำเริ่มปวดลองเปลี่ยนท่าเดินดูนะครับ
ไม่ต้องให้พี่เขาใส่รองเท้าที่มันแบบไม่ เขาเรียกว่าอะไร ให้มันใส่ผ้าใบให้มันนุ่มหน่อยอย่าใส่รองเท้าแตะ
โอ้ยนี่เป็นแผลใช่ครับใส่รองเท้าที่นุ่มๆไว้ครับเอาหน้าเท้าลงนะครับหน้าเท้าลงอย่างนี้อย่าเอาอย่างนี้นะครับถ้าอย่างนี้จะเป็นรองช้ำ
ที่มันรองรับแรงกระแทก
เวลา
มามาลี
เท้าลงสมมติเดินใช่ไหมผมไปเดินเงี้ยเอาตรงนี้ลงหน้าเท้าลงก่อนแล้วค่อยตาม
มาลี
ตึงตึงแต่ถ้าอย่างเงี้ย
หาย
ตึงตึงอันนี้คือส้นนะเอาส้นตึงตึงจะเจ็บ
เขาว่าเขาอาจจะอยู่ห้องพี่อยู่เดี๋ยวเขาจะลองเขย่าดูนะ หมดทางละเพราะว่า เราต้องโชว์ตัวเนาะ
ใช่
โชว์ตัว
ลิชหายแล้วเหรอหายแล้ว
มาลี มาลี มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงมามาแล้วมาแล้วใครใครเอาละ
มาแล้ว Come on
ดูหน้าดูหน้าเพิ่งตื่นอีกแล้วยูไปปลุกมันอีกแล้ว
ง่วง ว่า ถ้าว่าอะไรเงียบไง
ดูหน้าน้องเพิ่งตื่นอีกแล้วเอื้อชนกล้องชนกล้อง
มานี่มา มานี่มา
อาริอาไปกินข้าวไป
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กินในนี้ เอาสักสองสามเม็ดก็พอ
เอาแล้ว
ทำได้แบบตื่นเพราะว่าถ้ามีของกินนะจะหลับอยู่อะไรก็ช่างก็จะมา
แมวอะไรสามารถตื่นได้เลยทันทีเก่งมาก
ที่มีของกินอ่ะแล้วหน้าแบบไม่ไหว
เออหน้าแบบไม่ไหวแล้วมัน
นี่คือน้องมาลีนะคะมีพี่ๆถามว่าแมวพันธุ์อะไร
ใช่ พันธุ์เปอร์เซีย
ไม่ใช่
อันนี้พันธุ์แถวนี้ครับผม
พันจรพันจร พันจรผสมอะไรมาบ้างก็ไม่รู้หลงมาค่ะ
พันธุ์นี้แมวสลิดครับอันนี้เขาเรียกกันว่าแมวสลิด
ติด ติดรถคนมา ไอ้ เอ๊ะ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  อร่อยไหม
โอ้โหหมดละอะไรเนี่ย พี่เขาบอกหน้าไม่ไหวแต่ใจอยากกิน
ถ้าเป็นเรื่องอาหารไว้ใจได้เลยคนนี้
อืม
แต่เมื่อวานอ่ะเขากลัวคนล้างแอร์
เออใช่
ไม่กินข้าวเลย
ใช่
หนีไปเลย ถ้าเดี๋ยวนี้เป็นสาวแล้วก็กลัวละ จบ
เอาอีกไหมมาเลย
ไม่รู้ว่ามีจิ้งจกแถวนี้ไหม
จิ้งจกเข้า
อันนี้เป็นนักเล่นนักจับจิ้งจกนะคะ
จิ้งจกหนีเข้าบ้านหมดแล้วครับ
นักจับจิ้งจก
เพราะว่ามารีจัดการไม่เหลือเลย
ใช่ เขา บ้านบ้านเราไม่ต้องซื้อนกของเล่นไม่ต้องอะไรเลยค่ะให้น้องจับจิ้งจก
อืมเขาบอกน่ารักจังครับที่บ้านพี่มีน้องหมาพันหลังอานสี่ตัว
โอ้ หลังอาน ไม่ใช่ มาแดงเหรอ กินให้หมด กินให้หมดนี่นี่นี่มาเลยนี่ เก่งมากเห็นไหม
เปล่าครับตอบคอมเมนต์ล่าสุดนะครับเปล่าครับผม แวะมาเฉยๆมาเป็นพักๆครับว่างก็มาครับ
นี่ ตื่นยัง ตื่นยังเขาตื่นยัง
ตื่นแล้ว
ตาแป๋วยัง
ไม่แปลวแล้วทำมาเอา
อย่าทำน้องแบบนั้น อย่าทำน้องจะโต
อุ้ยตัวใหญ่มากตัวเท่ายูแล้วเนี่ย
ตัวยาวเลยเนี่ยตัวยาวเท่ากัน จับไว้ก่อนจับมือเดียวอ่ะ
เออตัวใหญ่มาก
โอเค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  โอเคโอเคอ่ะ ไปจับไปละใช่ไหมคะ
เออ
ถ้าอยู่ค่ะทำได้อยู่ค่ะ
แมวสายลับ แต่มันจะกลายเป็นแมวอ้วนนะคอยดูถ้ามันยังเลิกพฤติกรรมการกินอย่างนี้ไม่ได้
ถ้ายังเลิกพฤติกรรมเขย่าเรียกมาไม่ได้ เอาขนมเขย่าเรียกเขามาตลอดเนี่ย
ฮะ เราเรียกมาทักทายเฉย
พี่พี่อยากรู้ไงว่าน้องเราเป็นตัวพันธุ์อะไร
อืม
เป็นแมวสายลับค่ะ
ใช่ครับเป็นแมวสายลับนะครับทุกคนกินข้าวแท่งไอ้ข้าวแท่งกินข้าวเที่ยงกันเรียบร้อยหรือยังครับผม กินอะไรกันบ้างกินอะไรกันบ้าง ไหนกินอะไรกันบ้าง
ทำท่า
กินอะไรกันบ้างครับมื้อเที่ยงนี้กินอะไรกันครับ จะบ่ายแล้วฮะจะเขาเรียกอะไรจะเข้างานแล้วใช่ไหม
มีมีทำพูดกับเขาสิ
พุงน้องพุงน้อง กะเพราหมูก็กินเหมือนผมเลยพวกผมก็กินกะเพราหมูกัน
พี่ยังกินเฟรนช์ฟรายสิ คิว คิว
ดูดิปากมันนี้ไม่หายทุกคนดูดิ ผื่นเต็มหน้าเลยหน้าผากก็มี เส้นเดิมขึ้นเด้อ
โอ้พี่ลืมเอาข้าวมา
กินกันเยอะๆนะครับทุกคน เดี๋ยวบ่ายเราจะต้องไปทำงานกันแล้วนะครับมียาทามีครับผมแต่ยังไม่หายนอนไม่พอ คือ นอนพอไหมมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนก็นอนพอแต่ว่าบางทีมันมีสะดุ้งตื่นบ้าง บางคืนอะไรเงี้ย แต่ผมนอนวันละประมาณเจ็ดชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงครึ่งแปดชั่วโมงอะไรเงี้ยก็นอนเยอะอยู่นะ แต่อยู่ดีมันขึ้นเพราะอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนเศร้าอยู่เหมือนกันไปดูนี่ไปดูนี่
ฮะโอ้ยมีทำน้องมีถ่ายหน้าน้องดิ ไอ้ มี
อ่ะผิดกล้องแป๊บนึง <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่เซฟเดิมครับเซฟเดิมเป็นเซฟเดิมครับเป็นทั้งหน้าครับเวลา ภูมิแพ้ขึ้นครับ ก็ จะขึ้นนะครับนอนน้อย นอนน้อยหรือไม่บางทีก็แบบ รักษาความสะอาดที่ผมครับไม่ค่อยดี แต่ส่วนใหญ่จะจะเป็นเพราะว่าสังเกตดีๆเวลาผมจะจามครับฟึดฟัดเมื่อไหร่อะ จามเยอะๆครับก็คือมาพร้อมเซฟเดิมเลยมันเหมือนภูมิตกอะครับภูมิแพ้ขึ้นกำเริบอะไรเงี้ย ภูมิตกพอภูมิตกเสร็จปุ๊บเนี่ยครับก็กำเริบผมก็มียานะแต่มันไม่หายทุกคนมันก็เสียบุคลิกอยู่เหมือนกันเป็นทั้งหน้าเลยทุกคนดูดิ เฮ้ย น้องแมวมีกี่ตัวครับจริงๆมีสี่นะครับอีกตัวหนึ่งชื่อมอมแมมมอมแมมจะมาช่วงเย็นแต่ตอนนี้ไปอยู่บ้านอื่นนะครับแล้วก็มีถุงมือถุงมือนอนอยู่ข้างบ้านแล้วก็มีพี่แรดพี่แรดนี่เป็นตัวโตสุดก็คือตัวแม่แต่พี่แรดไม่รู้ไปโซนบ้านไหนยังไม่มาแต่น้องจะมาช่วงเย็นๆน้องจะมาช่วงเย็นๆกันนะครับมากินข้าวเย็น นะครับ แล้วก็ บางตัวก็จะแยกย้ายไปอยู่ในบ้านอื่นๆแต่ว่าตัวเมนนะครับตอนนี้ตัวเมนก็จะมีมาลี ถุงมือช่วงนี้อยู่บ่อยแล้วก็สลับพี่แรดก็ไปอยู่บ้านอื่นแต่มอมแมมจะมีบ้านประจำของเขา เขาจะ เอ่อไม่ไม่ไม่มาอยู่ละประจำเพราะว่ามีมาลีเขาจะไม่ค่อยถูกกัน นะครับไม่ค่อยถูกกันก็ นะครับแมวก็ประมาณนั้นแหละครับทุกคน เดี๋ยวบ่ายโมงเราจะไปแล้วนะครับผมจะไปละ ไปอาบน้ำร้อนมากเลย นี่ เอ้ยยืดนอนนอนนอน ยืดนะหลับแล้วเหรออ้าวหลับเลยเหรอ โอ้โหดูดินอนเลียมือโอ้โหชีวิตดีเลยดูดิ คนดู ดู ดูดิ โอ้ โอ้ บ๊ายบายนะมารีหลับเลย มารีหลับเลย มารีหลับเลยขนนุ่มอยู่ครับดูดิ ดูดิ เจ้า ดูดิ ดูดิดูทำมือโอ้ อาจับมือกอดหน่อย กอดฉันหน่อยอ้าว ยืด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  เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ดูดิทุกคนเหมือนตุ๊กตานุ่มมาก ดูดิ
ตัวยืดเหรอ
ยืดหลับแล้วอ้าวตื่นเลย อ้าวตื่นละ
อันนี้ หมายความอันนี้ อันนี้ ขอทำแบบนี้ขอทำแบบนี้ได้ไหมเก้าครั้งโอเค ปล่อยขึ้นละ ขอหน่อยขอหน่อย นี่ตัวนี้บาย
นี่แม่ค้าหน้าก็แพ้เหมือนกันนะครับ
เอาอย่าทำสิ
ก็มีคนทักหน้าเขาก็เลยบอกว่าก็
แล้วทำไมยูต้องทำเขาด้วยล่ะดูดูดูเขายกแขนเอง เป็นแมวชโยชโยชโย ถ่ายให้เห็นตาน้องหน่อย สวยไหม
หลับแล้ว
สวยไหม
น้องหลับตาแล้ว
น่ารักไหมให้ดูฟัน
น่ารัก
มีเปิดฟันหน่อย เปิดไม่ได้ ต้องรอเขางี้ฮะ เปิดไม่ได้ฮะ
นิ่งแล้วมา
อ๋อ
เร็วเร็วเร็ว
แป๊บนึงยูดูแมวชายโยกินหมดแล้วพี่ดูนะ
อืม
นี่อะไรดำๆอ่ะ โอเคเลยขอข้างนี้
ไม่เอาใหญ่ๆเลย
ขอทำเอง
เอาให้มันโดนลูกเกด
นิ่งๆอยู่นิ่งๆ ไม่หรอ มาละกลับมาละ
แมวใครคะแมวพี่ลิ้น
พี่ก๊อตเป็นคนไปอุ้มมาเข้าบ้านค่ะ
อืม
ยูลองเล่าที่น้องมาไง
น้องติดรถมา เมื่อประมาณวันที่ยี่สิบห้า เอ้ยวัน
พี่พี่บอกยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดใช่ช่วงคริสต์มาสพอดีน้องติดรถ มาจากไหนไม่รู้นะทุกคนน้องแบบ
ขึ้นรถมา
สัญชาตญาณเอาตัวรอดสูงมาก
แล้วมันลงที่บ้านเรา
ใช่คุณหมอบอกว่ามันก็มีโอกาสที่จะอันตรายได้อะไรเงี้ยเพราะอยู่บนรถเนาะแต่น้องมาตอนนั้นตัวเล็กๆเลยนะ
ดูดู ถ้า มาแค่เดือนประมาณเดือน
ตอนนี้โตแล้ว เฮ้ยตอนนี้ยาวขนาดนี้ทุกคนกลายเป็นแมวหางยาวแล้วดูดิ
เขาหางยาวตั้งแต่เกิดแล้ว
ไม่ใช่ตัวยาวพูดผิด
เดี๋ยวดู
กลายเป็นแมวตัวยาวแล้วดูดิ ทุกคนยาวมาก
นี่คือปลานะคะปลา ปลา
คนดูดิเป็นเสือชีต้าแล้ว
ปลาย่าง
อืมตัวยาวเท่ายาวกว่าไม้บรรทัดแล้วอ่ะเมื่อก่อนยังตัวไม่ถึงไม้บรรทัดเลย
เมื่อก่อนตัวแค่เนี้ย
เออ
ตอนมา เอาง่ายๆค่ะตอนมาหนูจับมือเดียวได้อุ้มเขายังไง
อืม
ตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องจับสองมือ
ให้น้องกินอาหารอะไรเขากินปกติเลยครับ อาหารเม็ดอาหารเปียกอาหารเลีย
มีเปียกหนึ่งมื้อแล้วก็ แล้วก็เม็ดค่ะ
แมวเลีย ใช่แต่น้องกินเก่งมากพันธุ์อะไรแมวสลิดครับ
เป็นแมวโจร
เป็นแมวจรนะ
จะหลงมาจอน
จอห์นชาร์ด
จอห์นสโนว์
<laughs> จอห์นวิก
จอห์นวิก
อืม
จอห์นดับเบิลยูบูธไม่ใช่นั่นจอห์น
จอห์นเลนนอน
จอห์นอะไรอีก
ไม่รู้
มีไว้ละมีไว้ละ <laughs> นี่วิวมาฟังใกล้ๆดิ ฟังใกล้ๆมีเสียงเฮลิคอปเตอร์เบาๆตอนเด็กๆปล่อยเฮลิคอปเตอร์ตลอดเวลาตอนนี้ไม่ปล่อยละ
อืม
รำคาญรำคาญจะมุดเข้าไปจนถึงกำแพงละ
อืม ดูหัวชนแล้วเว้ยมันรำคาญแล้ว มันรำคาญแล้วเหรอ
เขาอยากนอนแล้วแหละมั้ง มีถ่ายนิ่งๆ
ง่วง
ช่วงก่อนเขาฟันร่วงค่ะแล้วเขาก็
ไป ลาพี่ๆกันดีกว่า มารีเคยทานข้าวคลุกปลาไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะ
ไม่ได้กินอาหารคนเลยค่ะกินแต่อาหารแมว
โอ้ร้อนมาก
เข้าไหมเข้าไหม
ร้อนมาก
เดี๋ยวล้างมือก่อน
ร้อนมากเลยทุกคนข้างนอก ร้อนแบบโอ้ พี่ฤทธิ์ไม่กลัวแมวแล้วเหรอไม่กลัวแล้วครับ ทุกคนอีกสองนาทีเราจะไปแล้วนะครับ อาบน้ำแล้วร้อนมาก มาลาพี่ๆกันดีกว่าปะ
ลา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 
นั่งตรงไหนดีตรงนี้
ลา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  I see on your skin
นั่งโอ้ยร้อน
โหบีบียูนั่งเบาะยุบมาก เขาเขาเหมือนโดนทรายดูด
อืม
ไม่กลัวตัวนี้ค่ะแต่ถ้าตัวอื่นในบ้านก็ ไม่ค่อยจับเพราะว่า
ไม่กลัว
ตัวนี้ เขาไม่ข่วนเลยเพราะหนู อุ้มตั้งแต่เขาจิ๋วใช่ไหมคะแล้วเขาแบบ เขาเขาไม่ข่วนนะคะก็เลยกล้าจับตัวนี้แต่ตัวอื่นหนูก็ไม่ได้จับนะคะ ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ ที่ที่สามารถอุ้มได้ แล้วก็จับเลี้ยงได้
ดูมันมองมันมอง
แล้วพอเลี้ยงเขาจนโตเขาก็ไม่เคยข่วนเลยอะค่ะ
ดูน้องมอง ดูน้องนั่งเล่นอยู่คนเดียวดูดิ เป็นแมวที่หาอะไรทำตลอดเวลาเลยมารีอ่ะ
ใช่เขาเด็กอยู่ไงเขาเป็นแมวเด็ก
อืม
ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคำชมนะคะเพราะว่า ส่วนหนึ่งมันเป็นฟิลเตอร์นะคะ <laughs>
เดี๋ยวเราขอตัวไปพักหน้าแล้วนะครับทุกคนหน้าไม่ไหวแล้ว
นั่น
ไปหาหมอก่อนแพ้มาก
นี่โดนของเลยเปล่า
ดำเหรอ คันจมูกคันตา
พี่คอนเขาเป็นคนผิวสีแทนอยู่แล้วนะคะทุกคน
สีเหลือง อันนี้มันย้อนแสงไงดูดิ
อ๋อ เดี๋ยวเราเอาไม่ย้อนทิ้ง หันกล้องไปทางนู้น ลองหันกล้องไปทางนี้ โอ้โหหน้าสว่างสดใส
นี่ เหลืองเห็นไหม
โอเค
ทุกคนครับเดี๋ยวพวกเราจะไปกันแล้วนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่มาดูไลฟ์กันนะครับแล้วก็มาอุดหนุนกันด้วยนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราติดตามนะครับเดี๋ยวเราแจ้งไปนะครับพรุ่งนี้ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามาหรือเปล่านะครับผมส่วนวันนี้นะครับขอตัวไปก่อนนะครับหลับฝันดีเอายังไม่ใช่ บ๊ายบายครับใครทำงานก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับส่วนใครอยู่บ้านก็
ใครใครอยู่บ้านไม่รู้ไม่รู้
ดูแลตัวเองดีๆนะครับมันร้อนมากเลย
ใครอยู่บ้านไม่รู้จะดูซีรีส์อะไรนะคะ ดูเรื่องเฟรนได้นะคะทุกคนมันแบบตลกดีไม่ไม่เครียด อากาศร้อนๆช่วงนี้อย่าอย่าดูหนังเครียดนะคะ
โอเคเกลโชนบ๊ายบายครับทุกคน